ได้ยินเสียงประกาศแล้วเชิญเรียกรถด้วยนะคะรถหมดเวลาแล้วค่ะ 9907 เที่ยว 6 โมงเย็น หมดเวลาแล้วนะคะ The bus ticket 99 Phuket come from Bangkok go to Phuket get on the bus now. 99 Phuket get on the bus please. สมบัติทัวร์ทุกและขบวนเส้นทาง
วันนี้แลกอะไรได้บ้างครับ
โรงแรมสุราษฎร์สมุยภูเก็ตทุ่งสงเฉยๆ
ไม่ทานข้าวใช่ไหมครับทาน ถ้าทาน
ภูเก็ตจัดเลี้ยง
เอาคูปองอะไรไปแลกอาหาร
ร้านไหนเลยครับร้านไหนก็ได้หนึ่งร้าน
อ๋อ
สมบัติทัวร์ทุกเส้นทางนะรถจอดพักทานอาหารทัวร์จัดเลี้ยงนะคะ สมบัติทัวร์ทุกและขบวนเส้นทางรถจอดพักทานอาหารทัวร์จัดเลี้ยงทำรถเก็บตัวให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอมีทานอาหารยืดตัวของเมื่อหมดผู้งานได้เลยนะคะทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินได้เดินชมเดินช้อปดื่มของฝากได้นะคะขนมเมืองเพชรเมืองใต้มีให้บริการท่านเค้กเมืองตรังแล้วก็โรตีทุเรียนกวนทุเรียนทอดปลาทูกระปูหอมเมืองกุ้งหอยดองมีให้บริการไก่ชนจากไชยาและไก่จากระยอง 99กระบี่เขาพนมนะคะเบอร์45รถหมดเวลาแล้วนะคะผู้โดยสารที่เดินทาง99กระบี่เขาพนมแต่ชั้น4ด้วยรถหมดเวลาแล้วค่ะ The bus ticket 99 กระบี่เขาพนม come from Bangkok go to กระบี่เขาพนม get on the bus the bus time now. 99 กระบี่เขาพนม get on the bus please. เอาฝรั่งจ๋าช่วยกดเร็ว สมบัติทัวร์สุราษฎร์993 47เส้นทางสุราษฎร์ธานีไปกรุงเทพรถหมดเวลาแล้วนะคะ สมบัติทัวร์สุราษฎร์993 47เส้นทางสุราษฎร์